สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ จะมาเล่าเรื่อง ฝันที่แปลก นั่งสมาธิที่แปลกเชื่อมกันนะคะ ระหว่างนั่งสมาธิกับฝันนะคะ สองอย่างนี้ เป็นเรื่องแปลกนะคะ แต่ ทุกอย่างนั้นเป็นความจริงนะคะ นั่นก็คือเกิดจากดิฉันนะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะ ปฏิบัติธรรมแล้ว ฝันเห็นพระองค์หนึ่งค่ะ ในความฝันว่าเป็นพระพุทธเจ้านะคะ แต่รูปร่างหน้าตาในเวลานั้นดิฉันยังไม่รู้จักพระองค์นี้นะคะ รูปร่างหน้าตาเหมือนคนไทยค่ะ เหมือนคนไทยอายุประมาณ 30 กว่าๆ ในความฝันว่าคืนนั้นนะคะ ท่านมาเสวนาธรรมทั้งคืน มาสอนธรรมะทั้งคืนนะคะ จนกระทั่งดิฉันตื่นนอนตอนเช้าอยู่ทั้งคืนเลยค่ะ ตื่นนอนตอนเช้าดิฉันก็ว่าในความฝันว่าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วทำไมพระพุทธเจ้าเป็นคนอินเดียไม่ใช่เหรอทำไมถึงเป็นคนไทยทำไมหน้าตาท่านเหมือนคนไทยล่ะ ก็ ฝันครั้งที่หนึ่งแล้วนะคะ ครั้งที่สอง ผ่านไปประมาณสักเกือบเดือนฝันอีกค่ะ ประมาณสัก20 วันนี้แหละค่ะฝันอีกค่ะฝันเห็นพระองค์นี้อีกนะคะ มาในความฝัน ดิฉันนั้นนะคะในฝันครั้งที่สองนี้นะคะ ดิฉันก็มีความตอนนั้นมีเรื่องทุกข์ใจหน่อยหนึ่งนะคะ มีเรื่องทุกข์ใจอยู่นิดนึงก็ยัง ก็ทุกข์ใจนะคะไม่ได้ทุกข์ใจมากมายอะไรเนาะแต่ในคืนนั้นฝันอีกท่านก็มาอีกค่ะ มาในความฝันอีก มาบอกในความฝันก็ ท่านอยู่ในความฝันนานเหมือนกันนะคะ เป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ในความฝันนะคะ ในคืนนั้นนะท่านมาบอกว่า บาปกับบุญก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละนะคะคือ พระองค์เดิม ท่านเดิมค่ะ ในวันนั้นดิฉันยังไม่รู้จักนะคะ เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ที่ดิฉันฝันเห็นท่าน จนดิฉันงงว่าเอ้ยพระพุทธเจ้า ในความฝันว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้า แต่ท่านเป็นคนไทย แล้วท่านอายุก็แค่ประมาณ30แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ ก็ เมื่อฝันก็คือฝันก็เราก็ยังปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเหมือนเดิมนะคะท่านมาบอกในความฝันว่าบาปกับบุญก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละครั้งที่สองนะ ดิฉันก็รู้สึกซาบซึ้งในที่ว่าท่านมาสอนนะคะ หลังจากนั้นมาดิฉันก็นั่งสมาธิค่ะ นั่งสมาธิมาเห็นตัวดิฉันนะคะ แต่งตัวเป็น กษัตริย์นะคะ อันนี้เป็นกษัตริย์ เป็นนั่งอันนี้นั่งสมาธิเห็นนะคะ เป็นธิดากษัตริย์ค่ะ เป็นธิดากษัตริย์ อยู่ที่วัดวัดหนึ่งทางภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นะคะดิฉันเห็นตัวเองเป็นธิดากษัตริย์อยู่ที่นั่นอยู่ที่วัดวัดหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งขณะนั้นดิฉันไม่รู้ว่าวัดนั้นคือวัดอะไรมีเจดีย์สีขาวๆทั้งวัดเลยค่ะ เป็นอัฐิสีขาวๆของกษัตริย์เมืองเชียงใหม่ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะดิฉันจะไม่ออกชื่อนะคะว่าวัดไหนตอนนั้นขณะนั้นดิฉันยังไม่รู้นะคะว่าวัดนี้ มีอยู่จริงนะคะ แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะก็เห็นตัวเองก็รู้แล้วแหละว่าเป็นอดีตชาติ ถึงก็เห็นอดีตชาติตัวเองมาเรื่อยๆนะคะเวลาเราทำสมาธิ ก็คิดว่าคงเป็นอดีตชาติก็ไม่เก็บมาใส่ใจเห็นก็คือเห็นนะคะเพราะถ้าว่าพระพุทธเจ้าสอนเราว่าเห็นก็คือเห็นแต่อย่าไปใส่ใจอย่าไปคิด คือที่เห็นนั่นก็คือของแถมนะภาษาธรรมะเขาบอกว่าที่เห็นนั่นคือของแถมแต่ไม่ให้ใส่ใจนะคะให้เรา ตรงใจไปที่ปรินิพพานไปที่นิพพานเลยนะคะ หลังจากนั้นมานั่งสมาธิเห็นอีกค่ะเพื่อนๆ ก็นั่งสมาธิต่อมาอีกก็มานั่งสมาธิคือเรานั่งสมาธิทุกวันอยู่แล้วก็เห็นอีกค่ะทีนี้เห็นพระ รูปปั้นพระเป็นพระนอนค่ะสีขาวนะคะเป็นพระนอนสีขาว พระนอนสีขาวนี้จำได้นะคะก็คือ เราตอนนั้นยังไม่รู้นะคะว่าผ้านอนสีขาวนี่คืออะไรนะคะเดี๋ยวจะมาประดิษฐ์ประต่อเหตุการณ์ทั้งหลายนี้ให้ฟังทีหลังนะคะ วันนั้นเห็นผ้านอนสีขาวผ้านอนสีขาวแล้วก็มีตาสีดำ แตกต่างจากผ้านอนที่อื่นนะคะ ต่อมาไม่นานนั่งสมาธิอีกนั่งสมาธิก็เห็นอีกค่ะทีนี้เห็นเจดีย์สีขาวๆเห็นอัฐิเจดีย์สีขาวๆนั่นก็คือวัดเดิมที่เราแต่งตัวเป็นกษัตริย์อยู่ที่นั่นนะคะเป็น แต่ไม่ได้เดินนะคะลอยอยู่เหนือวัด เป็นแต่งตัวเป็นธิดาลูกเจ้านะคะเป็นธิดาลูกเจ้าลอยอยู่เหนือวัดวัดนี้ตอนนั้นดิฉันไม่รู้ว่าวัดอะไรแล้วก็มีพระพุทธรูปที่เห็นก็คือพระพุทธรูปสีขาวจนกระทั่งวันหนึ่ง เปิด YouTube ดูค่ะ เอ๊ะเปิด YouTube แล้วทีนี้มันมีพระพุทธรูปสีขาวที่เห็นในสมาธิน่ะเด้งขึ้นมาดิฉันก็เลยเอา เอ๊ะนี่เคยเห็นอยู่ในสมาธิวันนั้นน่ะคืออะไรล่ะ ก็เลยกดเข้าไปดูค่ะอันนี้จะประติดประต่อเรื่องราวที่เล่ามาแล้วนะคะเพื่อนๆก็เลยกดเข้าไปใน YouTube ดูถึงได้รู้ว่าอ๋อวัดนี้เป็นวัดเดียวกับที่ดิฉันเห็นสมาธิครั้งก่อน เป็นคนละครั้งกันที่เห็นนั่นก็คือมีอัฐิเจดีย์ธาตุ สีขาวของพระมหาของกษัตริย์เมืองเชียงใหม่อยู่ในวัดนั้น ซึ่งปฏิปต่อกันแล้วนะคะระหว่างพระสีขาวกับเจดีย์อัฐิธาตุสีขาวแล้วดิฉันลอยอยู่เหนือบริเวณวัดนั่นแหละแต่จะเป็นลอยเอานะคะเป็นคล้ายๆ จิตวิญญาณดิฉันจะอยู่บริเวณนั้นแต่แต่งตัวเป็นกษัตริย์ ลูกเจ้านะคะ อันนี้เห็นสองอย่างละเห็นใน YouTube ว่าเป็นวัดนี้ เห็นตัวเองอยู่ในวัดนี้จากทำกรรมฐานดูนะคะแล้วก็ ไปกดเข้าไปดูเรื่อยๆฟังเรื่อยๆว่าคือวัดอะไร นะคะอยู่ในเชียงใหม่ทุกคนคงจะทราบนะคะว่าวัดอะไรนะคะแต่ไม่พูดนะคะ แล้วก็ไปเจอ มีพระองค์หนึ่งอยู่ที่วัดสวนดอก หน้ามันขึ้นไอ้หน้าจอขึ้นว่าวัดสวนดอกนี้มีพระที่สักยันต์เกี่ยวกับพวกผ้า ภาษา ล้านนาเขาเรียกอะไรนะม่านแดง ลงยันแดงไม่ใช่ม่านแดงนะคะเพื่อนๆลงยันแดง พระองค์นี้ ดิฉันเปิดใน YouTube ก็ปฏิปต่อกันค่ะนั่นก็คือพระองค์ที่ ดิฉันเห็นในความฝันสองครั้งที่มาบอกมาเสวนาธรรมกับดิฉัน ครั้งแรก ทุกอย่างที่ดิฉันนั่งสมาธิเห็นสี่ครั้งนี้นะคะไปอยู่ที่วัดวัดนี้ที่เชียงใหม่หมดเลย ก็คือเห็นตัวเองอยู่ที่นั่นด้วย นี่ก็เป็นเหตุการณ์นะคะที่ดิฉัน เห็นทั้งความฝันและทั้ง กรรมฐานนะคะเห็นว่าเราอาจจะเคยมีบุญสัมพันธ์กันกับท่านมานะคะถึงได้มาทำ ถึงได้ส่งจิตท่านอาจจะแผ่เมตตาให้เรา ว่า ถ้ามันเป็นจริงอย่างว่านะถ้าเราเป็นธิดาในกษัตริย์เมืองเชียงใหม่นะท่านก็อาจจะแผ่เมตตาเห็นให้ มันก็เลย จิตเลยสัมผัสกันก็เลยเวลาที่เรามีความทุกข์ใจหรือเราอยากยังไง เราก็เห็นท่านในความฝันแล้วก็รู้ทุกวันนี้ท่านมีตัวตนนะคะดิฉันก็แคปหน้าจอไว้อยู่ว่า ท่าน องค์เนี้ย เราเคยเห็น ในความฝันแล้วก็ สอดคล้องกันกับการทำกรรมฐานนะคะดิฉันก็คิดอยู่ว่าสักวันหนึ่งนะคะเผื่อเก็บเงินได้ดิฉันจะไปเที่ยวที่นั่นแล้วก็จะไปทำบุญที่นั่นสักอาทิตย์หนึ่งหรือสัก10 วันนะคะโดยจะไปเช่า รีสอร์ทนอนแถวนั้นนะคะ ก็จะ ถ้ามันเป็นเมืองของตัวเองที่เคยอยู่ในอดีตชาตินะคะแล้ว เราก็จะไปทำบุญแต่ก็จะไม่ไปเล่าอะไรท่านมากมายหรอกคิดว่าถ้าท่านจิตสูงท่านมีสมาธิสูงจริงๆท่านก็คงจะรู้อะไรบางอย่างนั่นนะถ้าท่านรู้ก็คือรู้ถ้าท่านไม่รู้ก็ดิฉันก็จะไปทำบุญนะคะถือว่า ครั้งอดีตชาติหรือว่า คงจะเป็นเมื่อพันพันชาติที่ผ่านมา อย่างที่ดิฉันเคยเห็นตัวเองในการระลึกชาตินะคะ ก็คงจะได้ทำบุญกับท่าน ได้มีความสัมพันธ์กันมา อาจจะเคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่กันกับท่านมา ก็จะไปกราบท่าน แต่ก็จะไม่เล่าอะไรให้ท่านฟัง ก็จะทำบุญซื้อข้าวไปถวายท่าน หรือซื้อสังฆทานไปถวายท่าน แล้วก็จะคอยไปทำบุญกับท่านสัก10 วันนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดิฉันมาเล่าให้ฟังนะคะว่าดิฉันประสบเจอมาแบบนี้นะคะ ซึ่งใครจะจริงหรือไม่จริงดิฉันไม่รู้ แต่ว่าเหตุการณ์ที่ดิฉันเจอมานั้นมันก็เป็นความจริงนะคะ ส่วนลึกลงไปนั้น ตามที่พระพุทธเจ้าบอกนะคะ เราก็เชื่อไว้บ้างก็ดีเหมือนกันเรื่องบาปบุญคุณโทษนะคะ เวลาที่เราได้จากโลกนี้ไปแล้วนะเราจะได้ไม่ต้องลำบากมากนะคะ นี่ก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ